บ้านเมืองทุกวันนี้ <coughs> พ่อแม่พี่น้อง ซอยซอยซอยพ่อแม่พี่น้องฟังซอย
บอ ซอยเขาบ่ซอย
หน้าเจ้านวลสว่างปานดวงอีเกิง รอยยิ้มหวานปานน้ำผึ้งเดือนห้าหน้าแล้ง งามจนหมาเมือง ย้อนแงนมองนางฟ้าจำแรง ผู้บ่าวหน้าตาแห่งแห่ง ได้รับเกียรติสบตาก็ชื่นใจ เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อไหลย่อย เธอยื่นน้ำใสเย็นจอยดื่มดับกระหาย อ้ายมันคนโง่กว่าจะรู้สึกตัวก็สาย ล้มกิ่งทุรนทุราย
내 보여 나요? 나로 나로
เพราะพิษร้ายยาฆ่าแมลง สวยอันตรายน่าจะเขียนไว้ที่กลางหน้าผาก เหมือนกับสลากเขียนข้างขวดยาวริศร้ายแรง นางฟ้ายาพิษเกือบจบชีวิตย้อนหักเจ้าแหง วันนี้นะครับเรานะครับ standby นะครับผมนะครับ เรานะครับต้องตื่นกันตั้งแต่ตีสี่นะครับนะครับ มาทำเนื้อนะครับ เลี้ยงชาวอำเภอนะครับนี่ครับทั่วทุกหย่อมหญ้าได้กินเนื้อของเรานะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ร้านชาบูนะครับ ร้านลาบนะครับ ร้าน อ่ากับข้าวอาหารตามสั่งนะครับ
ไล่ด้วยไล่ไล่ร้านไล่ร้านให้เป๊ะๆให้เขาไปติดต่อ
โรงพยาบาลทหารตำรวจนะครับหรือข้าราชการไม่มีเวลาประกอบอาหารนะครับ นักศึกษานะครับ ชาวไร่ชาวนานะครับ มาซื้อกันหมดเลยครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ พวกเราตั้งใจนะครับ ผลิตนะครับ สินค้าที่มีคุณภาพนะครับ ผมนี่ครับ นี่ครับผม โอเคครับผม
แล้วแล้วแล้วไอ้เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ
ครับผมว่าไงครับ คุณแม่ครับ
แล้วแล้วใครคือผู้บริหารของของของ
นี่ครับคุณแม่นะครับ ผู้บริหารนะครับ
ใช่เหรอคะร้านมันชื่อของใคร
คุณแม่นะครับ คุณแม่ผมเองครับ ผมเลี้ยงผมดีนะครับ ผมอ้วนตุ๊บเลยครับ
ฮะ
กินกาแฟอ้วนใช่ไหม
คุณแม่ผมใจดีมากเลยนะครับผมอยากกินอะไรเนี่ยโอ้โหได้เลยครับเนี่ย นี่ครับผมอ้วนกันนะครับท้วนสมบูรณ์นะครับ ขายไม่หมดก็แดกแม่งเลยครับ มีอะไรจะฝากไปถึงลูกค้าแฟนเพจไหม
บอ
แล้วก็บราบัต
बराबर बराबर
เออเอาบาร์มา
Very good.
พี่
S B S B
เอาไทยแลนด์ไทยแลนด์
तलब तलब
ผมคนอีสานนะครับผมพ่อแม่พี่น้องผมนะครับเป็นลูกครึ่งนะครับ ผมเป็นลูกครึ่งกาฬสินธุ์ครับกาฬสินธุ์ผมเกิดอยู่กาฬสินธุ์นะครับพ่อแม่พี่น้องไปเบิ้งไปเกิดผมได้เลยนะครับ
ये क्यों नाराज है?
อีสานแท้ๆขนานแท้เลยผมผมผมเกิดอยู่กาฬสินธุ์นะครับแต่ว่าก็บ่ได้
เขาบอกชิเมเป็นอะไร ไม่ได้ปีเขาบอกว่าไม่
โอเคครับผมจากลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ อีพีหน้านะครับเราจะพากันไปที่
พี่ปอตีไง นะพี่ปอ พี่อลิฟไง
เราจะไปขี่อูฐกันนะครั้บขี่อูฐดูพีระมิดครับที่ประเทศอียิปต์ครับผมโอเคครับผมสลามอะลัยกุมสวัสดีครับ
ไอ น้องโดนดันแทน
<laughs> บ๊ายบาย